นี่มานิ่งเลยอ่ะ อันนี้เกือบลงข้างลงเกือบแถลงนู่นแล้ว นี่มานิ่งเลยอ่ะ อันนี้เกือบลงข้างลงเกือบแถลงนู่นแล้ว สบาย สบาย หลอกกูด้วย เอาแล้ว ที อาร์ เค พาเรามากินฝุ่นแล้วทุกคน <laughs> ล้างรถมาอย่างดีมากินฝุ่น <laughs> ไม่น่าเลย เอาเรื่องทุกคนเอาเรื่องเอาเอา เอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> โอ้เสียเอไปนิ่งเลยตายตายตาย เอาห้าร้อย <laughs> มาทางนี้ ทางโคตรแบบโอ้โห สุด สุดมาก <laughs> สุดจริง ใช้รถผิดประเภทแล้วกูเนี่ย <laughs> ทางลงลงได้แต่ว่าขึ้นจะได้ไหม เอาเอาให้สุดทุกคน <laughs> เอาให้สุด ไปให้สุด <laughs> โอ้โห กูว่าใช้รถผิดประเภทแล้ว อืม แก้ว <laughs> ไปตรงไหนล่ะอ๋อไปนู่น เออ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  ชื่อโอเคจ่ายค่าบริการก่อนนะครับทุกคน เออ เอ้ย เอ้ยอายจัง <laughs> นี่มานิ่งเลยอ่ะ อันนี้เกือบลงข้างลงเกือบแถลงนู่นแล้ว
ทางดีมีเซเว่น
<laughs>
คลิปตอนลงมาแล้วเป็นแบบ เขากี่คนกันเนี่ย
เออ
ไอ้อย่างเงี้ยสบายฉิวเลยพอเจอขึ้นได้
หนึ่ง เรามากี่คนวะ
กับกับคันละห้าสิบบาท ทางดีมีเซเว่น จ้าครับต้นไม้ไปเลย
เอาละทุกคน อย่าให้เสียเที่ยวไปเลยฮะจวด <laughs> ถอดถุงมือแล้ว โอ้โอ้โหสุดบอกเลยทางนี้สุดจริง ไปเลยเจ้าโอ้ โอ้ยโอ้ย มานี่คุ้มเลยนะทุกคนไป โอ้ โอเค เรารอดแล้ว ก็บอกแล้วอยากบู๊ให้ขึ้นทางนี้ ไปลงไปนู่นเลย
แล้วบอกให้อ้อมต้นไม้
โอ้โหทางแค่นี้ ไปเลย เดี๋ยวไปสำรวจทางก่อน ไปทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าทางมัน สุดขนาดไหน หนักชิบหาย โอ้เกียร์สอง โอเคแค่นี้พอจวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคได้
ไม่อยากเสี่ยงว่ะไม่อยากลงมาว่ะ
พอแล้วพอแล้ว อยากได้รูปสวยๆเราก็ นี่ มาดิมาดิมาดิ ที่เหลือมาดิ นี่นะฮะทุกคนก็จะเป็นแพะ ที่เขาเลี้ยงไว้นะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับก็ จริงๆแล้วก็น่ามากางเต็นท์นะแต่ว่าทาง เนี่ยอย่างที่เห็นนะ บอกเลยว่าโคตรโหดนะ อ่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าทางแบบ enduro แบบนี้นะไม่ไม่แนะนำให้เอาแบบนี้มานะครับ หนักเปล่าๆนะแต่ถ้าเป็นพวก ซี อาร์ เอฟ พวกอะไรเนี่ยมาแบบ ชิลมากนะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
บอกว่ายังไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวจะลงไปกัน
อ้าวไปใหม่ก็ได้
เตะเลยนะ
เอา เอาดูเอาทุกคนทางขึ้นนะ <laughs> ฟิว เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นตรงนู้นอีก บอกเลยว่าสุดงานนี้สุดจริง นู่นนะฮะ <laughs> เดี๋ยวรอดูขาขึ้นนะว่าจะเป็นยังไงจะกองกันหรือไม่นะฮะ โอเค เรามาดูกันว่าทางขึ้นตรงนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ บอกเลยทุกคนว่ามันชันมากนะ <laughs> นี่ขนาดปี๊บนี่ไม่ได้ใส่อะไรมาเยอะแยะนะครับ ดูดิ เอามาลุ้น โอ้ ล้อฟรีเลยทุกคนล้อฟรีล้อฟรี ว้า <laughs> ลื่นลื่นลื่น กูไม่น่าเบรกเลย <laughs> สบาย สบาย <laughs> เสียหลักเฉยๆเมื่อกี้ <laughs> ยุย เอ้ย เอ้ยเอ้ย สุด
คลิปให้ไม่ทันแล้ว
อุ้ย บอกเลยว่าสุด โอเค <laughs> โอ้จะได้จะได้จะได้ <laughs> พามาดูทุกคน <laughs> โอ้ทางแบบโคตร สุดจริง อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหน หายเลย มาแล้วนะ <laughs> มามามา เร็วเร็วเร็ว แก้ว ข้างบน หลอกกูด้วย เอ้ย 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 แทงใครเนี่ย ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ยเหนื่อย วิ่งขึ้นเนิน เนี่ยนะครับนะ เอาละ ไปไปเลยเกียร์หนึ่งไปไปเลย ชื่อค่ะ โอเค หมดละ ไม่ชันละหมดชันแค่นี้แหละ นะครับนะ เฮ้ยตายตายเหนื่อย วิ่งขึ้นมาทำไมเนี่ยขึ้นเนิน ชุบ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันถนนใหญ่แล้วกันนะไม่ไหวแล้วตอนนี้เหนื่อยมาก หอบแรง ไปครับผม เอาละครับทุกคน หลังจากที่สมบุกสมบันกันมานะครับนะ โอ้ยแย่แย่แย่นะครับนะ เอ่อ ก็ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วนะครับนะฮะ กลับกรุงเทพเลยดีกว่านะเหนื่อยแล้ว เป็นเวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับ ก็พอสมควรแล้วแหละนะครับนะวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะนะครับ อ่าท่านใดชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะให้กับช่องสายแบกของเราด้วยนะครับนะ อ่าและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีทุกคนครับ